สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ตรงไปตรงมากับผมการุณ ใสงามนะครับ วันนี้เป็นวันแรก ที่มาเริ่มรอบดึก ที่ผ่านมาก็ตรงไปตรงมากับผมก็ตอนช่วง 5 โมงเย็น ถึง 6 โมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกวัน ก็คงจะวันนี้แหละครับเป็นวันแรกที่เริ่มต้น มาเป็นตรงไปตรงมากับผมการุณ ใสงามเปลี่ยนเวลา มาเป็น 5 ทุ่มถึง 6 ทุ่ม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เช่นกันนะครับ ก็ดึกหน่อย แต่ถ้าพี่น้องพันธมิตรที่อเมริกาเวลานี้ก็กำลังพอดี ตื่นเช้าขึ้นมาประมาณ 6 โมง เช้า 7 โมงเช้า บางพื้นที่นะครับ ก็กำลังพอดีเหมือนกัน คือปัญหาว่าจะพอดีที่ไหนเท่านั้นแหละครับ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้คงจะต่อเรื่องสักหน่อยหนึ่งนะครับ จากเรื่องที่พูดตกค้างไว้ คือเรื่องกรณีที่ดิน เขากระโดง ซึ่งเป็นที่ดินที่จังหวัดบุรีรัมย์ ในกรณีที่ดินรถไฟ ซึ่งมีพระราชกฤษฎีกา สมัยรัชกาลที่ 6 ได้บัญญัติได้ตราพระราชกฤษฎีกาไว้ นะครับ ในครั้งกันนู้นนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อรัชกาลที่ 5 ได้นำเรื่องการรถไฟเข้ามาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็ ท่ามกลางการก่อสร้างทางรถไฟก็เป็นลำดับขั้นมาเรื่อยมา จากกรุงเทพสายหลัก ก็ผ่านสระบุรี นครราชสีมา ไปสายเมนใหญ่ก็นั่นนะครับไปบุรีรัมย์ไปสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วไปสุดท้ายที่อุบลราชธานี ท่ามกลางการก่อสร้างทางรถไฟนี่แหละครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้ ที่สำคัญก็คือหิน ในการที่จะมาปูทาง ปูรางรถไฟปูทาง ปูไม้หมอนนะครับ ปูรางรถไฟวิ่ง ทีนี้หินเนี่ยก็จะมีในบางพื้นที่เท่านั้น ในพื้นที่ระหว่างจังหวัดนครราชสีมา มาจนถึงบุรีรัมย์จนถึงสุรินทร์ศรีสะเกษไปถึงอุบลราชธานีนั้นนะครับ แหล่งหินที่ดีที่สุด นะครับและเป็นหินที่แข็งที่สุดมีคุณภาพที่สุดและมีปริมาณมากที่สุดนะครับก็อยู่ที่พื้นที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ และที่สำคัญครับหินที่เขากระโดงนะครับ ตัวจังหวัดบุรีรัมย์หรือเมืองแปะโบราณนะครับ เมืองแปะโบราณก็คือแปะนี่มาจากต้นแปะ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็น ลักษณะไม้ยืนต้น ซึ่งเกิดเป็นพุ่ม เป็นจำนวนพื้นที่มากอยู่ในตัวพื้นที่บริเวณเมือง เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเมืองแปะ ต่อมาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่ตรงนี้นะครับของเขากระโดงเป็นพื้นที่ที่หินภูเขาไฟ ตัวภูเขาไฟเป็นเขากระโดงนั้นก็ขึ้นสูงไป เขากระโดงนี้ห่างจากตัวอำเภอเมืองบุรีรัมย์นี่นะครับมาทางเส้นทางอำเภอประโคนชัยบ้านผมเนี่ยครับ อำเภอของผม ที่ผมอยู่ จาก ตัวอำเภอเมืองมาตัวถึงตัวเขากระโดงนี่นะครับจะห่างประมาณสัก 4-5 กิโลเมตร แต่ที่สำคัญนะครับที่หินที่ใช้นะครับไม่ได้ไปขุดไปโค่นไปทำลายตัวเขานะครับตัวภูเขานะครับท่านผู้ชมครับนี่คือลักษณะพิเศษลักษณะดีมาก คือหมายความว่าสามารถเก็บรักษาภูเขาได้ แต่พื้นที่หินนี่นะครับ จะอยู่ในพื้นที่เป็นเนินเป็นที่ราบ เป็นที่ดินธรรมดาเป็นที่ราบธรรมดา อินภูเขาแต่เป็นทุ่งราบเป็นที่ราบเป็นเนินๆเท่านั้น โดยมี ดินเนี่ยปกคลุมอยู่หนาไม่มาก20 เซน3พื้นที่ ต่อใต้จากพื้นดินตรงนั้นนะครับ หิน ภูเขาไฟระเบิดทั้งสิ้นเลยครับที่หินที่ใช้ทำทางทำถนนนี่แหละครับ ทั้งสิ้นเลย แล้ว มันมากจริงๆครับสามารถลึกลงไปใต้ดินเนี่ยนะครับเป็นร้อยร้อยเมตรเลยครับ ปริมาณหินนี่มากจริงๆเอาละ ด้วยเหตุนี้นะด้วยความจำเป็นในการใช้นี่แหละครับจึง ในการสร้างทาง โคราชไปถึงอุบลนั่นแหละครับ ก็ มีพระราชกฤษฎีกาขึ้นมา ในสมัยรัชกาลที่6เวรคืนที่ดิน นะครับเป็นกฤษฎีกาอย่าลืมนะครับตอนรัชกาลที่6สมัยนั้นเนี่ยนะครับเรา ระบอบประชาธิปไตย ที่สถาปนาระบอบประชาธิปไตยนั้นก็คือตอนสมัยรัชกาลที่7แต่ตอนนี้ กฤษฎีกานี้นะครับเป็นพระราชกฤษฎีกาทางรถไฟแผ่นดินจากนครราชถึงอุบลราชธานี ลงวันที่ 9 2462 ต่อจากนั้นจึงมีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วย ที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพื่อการสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือลงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2464 ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ 2462 กับ 2464 เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับกฤษฎีกานะครับเวนคืนที่ดินด้วยเหตุที่ที่ดินเส้นทางสายโคราช สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนั้น เป็นเส้นทางที่เฉียงบุรีรัมย์ แต่หินที่จะเอามาก่อสร้างนะครับ เป็นทางแยกออกไปจากตัวเส้นทางเมนใหญ่ เพื่อจะมุ่งหน้ามาทางเส้นทางเขากระโดง แต่ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ เป็นทางใหญ่เนี่ยนะครับจะห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์เนี่ยประมาณเพียงแค่1 กิโลเมตร2 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วพื้นที่ที่มีปัญหาที่เรากำลังจะพูดถึงอยู่นี้นะครับห่างจากตัวศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณนะครับ500 เมตรถึง1 กิโลเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นที่เกิดเหตุทั้งหมดที่ ไกลตาเจ้านาย อย่าบอกนะครับว่าไกลหูไกลตาต่อการที่จะตรวจสอบควบคุม เพราะเป็นเส้นทางที่ ลาดยางเป็นเส้นทางที่เป็นทางรถไฟเป็นเส้นทางที่ตรวจสอบได้โดยง่าย ติดเลยครับติดตัวเมืองติดเทศบาลเลย ผมจะลองนำรูปที่มาวาดอย่างคร่าวๆด้วยลายมือธรรมดานะครับ เห็น ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เส้นทางสายนครราชสีมาเพื่อจะไปที่อุบลราชธานีนะครับเป็นเส้นเมนใหญ่ เส้นเมนใหญ่คือเส้นตัวนี้ครับ เส้นเมนใหญ่คือเส้นตัวนี้ที่ผมใช้ปากกาชี้กันแล้วกันนะครับเส้นเมนใหญ่คือเส้นนี้ คือเส้นนครราชสีมาผมเขียนว่าโคราชมุ่งหน้าไปที่จะไปอุบลราชธานี ผ่านตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ แต่ที่เมืองบุรีรัมย์ตรงนี้แหละครับ ก่อนจะถึงโรงพยาบาลบุรีรัมย์นิดหน่อย ก็จะมีทางแยกมานะครับนี่แหละครับ ทางหน้า ไปที่เขากระโดง ตรงนี้แหละครับเพื่อมุ่งหน้าจะไปเอาหิน กระโดง ที่เกิดเหตุที่เราจะพูดถึงนี้นะครับคือโรงโม่และก็เป็นบ้านของนาย